สวัสดีครับ คนเลาะฮิม Channel ครับ พบกันตอนเช้าๆเลยครับมื้อนี้ก็ได้ แต่บ่มืดครับสวยแล้ว แจ้งแล้วเนาะ มายามกระบังครับ ยามไปสามสามเพียกครับพี่น้อง เพียกสุดท้าย สามเพียกมันยังมืดอยู่เนาะก็เลยบ่ได้ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเอาเอาตอนแจ้งซะ มาลุ้นกันเลย มีป่ายังบ่ลุ้นนำกัน โอ้ โอ้ของยังโน่บาด เพียกของแล้ว น้อง <laughs> โอ้ บังเฮาข้องอย่างบาด โอ้บังเฮาข้องไหม โอ้ยมันกับปากเขาออกไปเบิดแล้วเบียด ปากออกไปก่อน มีตัวนี้ สองสามตัว กระบังนี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเรียบๆง่ายๆ โอ้ โอ้ไหล โอ้ขนาด ตัด ตัดลำไม้ไผ่เนาะลำไม้ไผ่ที่ตายแล้วก็ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนทะลุ ทะลุบ้องมันครับ แล้วก็หาเศษกิ่งไม้ ยัดเข้าไปครับ เอามาจุ่มลงน้ำครับพี่น้อง ป่ามันก็เข้า โอ้หลังนี่ โอ้หลัง ขนาดแท้หลังนี่ อ๋อ โอ้ พี่น้อง มึงเปล่า ไหลออกจากกระบัง เบิด โอ้หลังนี้เข้าหลายขนาด เข้าอยู่หลังนี้ก็ได้ โอ้ ออกไปพุ่นน้ำก็มี โอ้หมานอยู่เพียกนี่ วิถีชีวิตเนาะคนหิมน้ำ ก็หากินแบบนี้แหละครับ บ่เข้าบัง นี่ปลาเข้า หลังเข้าหลังบ่อแล้วครับ หลังเข้านี่ก็โอ้หลายเป็น กับบ่ฮอดกิโลหรือว่าสิบยี่สิบโตนี่ก็ถือว่าเข้าแล้วครับเพราะว่าเราบ่ได้เอาเหยื่ออย่างใส่เนาะ โอ้ โห โอ้หนักแท้บัง ท่อนหก ออกไปเลยเนาะ ผลงานยามกะบั้งเช้านี้ครับ น้อง โอ้ได้หลายอยู่เด้ เนี่ยมันสัก สองสามโลครับสองโลกว่า ปลาหมูก็มีโตใหญ่ๆได้ปลาหมูก็ได้ ปลาปลาเขียวไก่เนาะ หมูเขียวไก่ บ่แม่นปลาหมูลาย ปลาหมูลายบ่ค่อยบ่ค่อยได้ครับ มีแต่ปลาหมูแดงกับปลาเขียวไก่ อ่า โอเคครับ คลิปการยามกะบั้งเอาไว้พอสำนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆเด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ